ส้มตำลำซิ่งจ้า มาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยจ้า
เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะแม่ เดี๋ยวสายอ่ะ
นั่นมันยายน้ำว้า ลูกสาวป้าดานี่ แกทำอะไรเนี่ย ก็รู้อยู่แก่ใจตัวเอง
ฉันทำอะไร เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
จะให้ฉันพูดไหมล่ะ
ส้มตำลำซิ่งจ้า มาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยจ้า มาจ้า มาจ้า ส้มตำลำซิ่งจ้า แม่ เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน เฮ้ยเฮ้ย อ้าว น้ำว้า แต่งตัวสวยจะไปไหนอะลูก
อ๋อ ฉันจะไปทำงานนะจ๊ะแม่ หนูได้งานแล้วนะ
ฮะ เอ็งได้งานแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะแม่ เดี๋ยวสายอ่ะ ไว้เจอกันนะคะ
จ้า ตั้งใจทำงานนะลูกนะ
ได้ค่ะ
จ้าจ้า ป้าดา โห หนังกี้ มาไม่ให้สุ้มไม่เสียง ข้าตกใจนะโว้ย
ขอโทษทีจ้ะป้า ว่าแต่นางน้ำว้ามันไปไหนของมันอะแต่งตัวสวยแปลก
มันบอกว่ามันไปทำงานอะ
ๆ ทำงาน งานทำไมต้องแต่งตัวสวยขนาดนั้นอะป้า
เรื่องนั้นน่ะข้าไม่รู้หรอกนางกี้ มันไม่ได้บอกข้าว่างานอะไร
งานอะไร แต่งตัวสวยแปลก
นางกี้ นี่แกสงสัยอะไรลูกข้าวะเนี่ย และนี่จะมาซื้อส้มตำหรือไม่ซื้อเนี่ย ถ้าไม่งั้นข้าจะได้ไปขายที่อื่นต่อ
ๆ ก็จะมาซื้อส้มตำนี่แหละป้า อันเอาส้มตำถุงหนึ่งแล้วกัน
และจะใส่ปลาร้าไหม
อี ไม่ใส่หรอกป้า เหม็นก็เหม็น กินไม่ลงหรอก
เออ งั้นรอแป๊บ
เอาถั่วเยอะๆป้า
เออ ให้หมดเลย อ่ะ ได้แล้วจ้ะ ส้มตำไม่ใส่ปลาร้า
เท่าไหร่จ๊ะ
40 บาทจ้ะ
นี่จ้า มันไปทำงานอะไรของมันวะ
จากการที่ผมได้ดูประวัติการทำงานของคุณกี้แล้วเนี่ย คุณกี้มีคุณสมบัติตามที่บริษัทเราต้องการเลยนะครับ
จริงเหรอคะคุณอาร์ต งั้นแสดงว่าฉันได้งานนี้แล้วใช่ไหมคะ
ยังหรอกครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
คือคุณต้องผ่านการสัมภาษณ์กับบอสใหญ่ของบริษัทนี้ก่อนครับ
บอสใหญ่
ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะนัดวันมาสัมภาษณ์กันอีกทีนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นมันยายน้ำว้า ลูกสาวป้าดานี่ ไงออกมาจากคอนโดของฝรั่งแบบนั้นวะเนี่ย
Thank you.
เฮ้ย ไอ้ฝรั่งคนนั้นมันยื่นเงินให้น้ำว้า 1,000 บาท แถมคอน้ำว้าเนี่ย มันยังมีรอยแดงอีกด้วย เฮ้ย หรือว่า ไอ้นางน้ำว้าเนี่ย มันจะเป็นเมียเช่าฝรั่งวะ เฮ้ย ต้องใช่แน่ๆเลยอะ ทั้งชุด ทั้งสถานที่ มันต้องเป็นเมียเช่าฝรั่งแน่ๆ เรื่องเนี้ยทุกคนต้องรู้
อ่ะ เสร็จแล้วจ้ะ 40 บาทจ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบใจจ้า
จ้ะ
แม่
เอาน้ำว้า วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยจ้ะแม่
ที่บอกว่าไม่เหนื่อยเนี่ย ก็เพราะว่านอนอยู่เฉยๆใช่ไหมล่ะน้ำว้า
กี้ เธอพูดอะไรของเธออะอะไร ฉันไม่เข้าใจ
ยายน้ำว้า แกทำอะไรเนี่ย ก็รู้อยู่แก่ใจตัวเอง
ฉันทำอะไร เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
จะให้ฉันพูดไหมล่ะ ไม่เอาไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวป้าดาเนี่ย หัวใจวายตายเอา เอาเป็นว่า ฉันรู้ฉันเห็นในสิ่งที่แกทำแล้วกัน ไปดีกว่า
อะไรของมันวะ ประสาทหรือเปล่าอีนี่นี่
น้ำว้า ไปทำอะไรมาลูก ทำไมนางกี้มันพูดว่า ถ้าแม่รู้อ่ะ แม่อาจจะหัวใจวายตายได้
ไม่รู้เหมือนกันนะสิแม่ หนูก็งงกับมันอยู่นะ
นางนี่มันแปลกๆ
ช่างมันเถอะแม่ ขายหมดยัง ตามให้หนูครกหนึ่ง
ได้ ใกล้หมดแล้ว หมดแล้ว
เอ็งว่าไงนะ นางน้ำว้าลูกสาวป้าดาที่ขายส้มตำเนี่ยนะ เป็นเมียเช่าฝรั่ง โห
ที่บอกว่าไม่เหนื่อยเนี่ย ก็เพราะว่านอนอยู่เฉยๆใช่ไหมล่ะน้ำว้า
อะไร ฉันไม่เข้าใจ
แกทำอะไรเนี่ย ก็รู้อยู่แก่ใจตัวเอง จะให้ฉันพูดไหมล่ะ ไม่เอาไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวป้าดาเนี่ยหัวใจวายตายเอา เอาเป็นว่าฉันรู้ฉันเห็นในสิ่งที่แกทำแล้วกัน
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ หน้าตาก็ดีรูปร่างก็ดี ไม่น่าทำงานต่ำๆแบบนั้นเลยว่ะ โอเคเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปหาที่บ้าน เออเออเออ
ไม่ ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ นางกี้มันต้องใส่ร้ายลูกฉัน มันต้องเป็นนางกี้แน่ๆเลย นางกี้
ป้าทำอะไรของป้าเนี่ย ป้าจะบ้าเหรอ ป้าสาดน้ำปลาร้าใส่ฉันทำไมเนี่ย
เอ็งสมควรโดนแล้วนางกี้ เอ็งใส่ร้ายลูกสาวข้าว่าเป็นเมียเช่าฝรั่ง
ฉันพูดเรื่องจริงนะป้า
ไม่จริง เอ็งใส่ร้ายนางน้ำหวามัน เอ็งต้องการอะไร
ฉันไม่ได้โกหกนะป้า ฉันพูดความจริง ฉันเห็นมากับตาว่าอีนางน้ำว้าเนี่ยมันออกมาจากคอนโดกับฝรั่งคนนั้นอะแถมคอมันเนี่ยยังมีรอยแดงอีกด้วย แถมฝรั่งคนนั้นอะยังยื่นเงินให้มัน 1,000 บาทอีกด้วย
ฉันไม่เชื่อ
ถ้าป้าไม่เชื่อ ฉันจะพาไปดู แต่ก่อนที่จะไปอ่ะ ฉันขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โอ๊ย เดี๋ยวป้าคอยดูว่ามันเป็นจริงอย่างที่ฉันพูดหรือเปล่า
นางน้ำว้า
เอาป้ารอฉันด้วยสิ
Thank you. โอ๊ย เฮ้ยแม่ แม่มาปัดมือฉันทิ้งทำไมเนี่ย
นางน้ำว้า นางลูกไม่รักดี ใครสั่งใครสอนให้แกทำตัวต่ำตมแบบนี้
อะไรนะแม่ ฉันมาทำงานเนี่ยมันต่ำตมตรงไหน
ตายแล้วนางน้ำว้า นี่แกไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับงานที่แกทำเลยหรือไงฮะ
งานที่ฉันทำเหรอ
ใช่ ก็ไอ้งานเมียเช่าฝรั่งวันละพันนี่ไง
เฮ้ยแม่ อะไรกันเนี่ย แม่ไปเอาเรื่องนี้มาจากไหน
ก็นางจี้มันบอกแม่
แม่ มันไม่ใช่อย่างที่แม่คิด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ ฟังฉันก่อน
ปล่อย ปล่อยฉันนะ
Miss Jessie, please explain to my mother.
ปล่อย
โอ๊ยแม่ฟังฉันก่อน
ปล่อยฉัน
คุณนวะ
คุณอาร์ต
เฮ้ย คุณอาร์ต
คุณกี้ เออ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พอดีแม่ลูกเขาเคลียร์ปัญหากัน เรื่องที่ลูกไปเป็นเมียเช่าฝรั่ง
ใคร ใครครับเมียชอบฝรั่ง
ก็อีนางน้ำว้าไงคะ มันเป็นเมียเช่าของฝรั่งคนนี้ค่ะ
จะบ้าเหรอครับ คุณน้ำว้าเขาไม่ใช่เมียชอบฝรั่งนะครับ แต่ว่า ฮัลโหลครับ คุณน้ำว้าที่โพสต์รับสอนพิเศษภาษาไทยใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
พอดีว่าผมอยากติดต่อให้คุณน้ำว้าเนี่ย มาช่วยสอนพิเศษภาษาไทยให้กับลูกเจ้านายผมหน่อยได้ไหมครับ ไม่ทราบว่าคุณน้ำว้าเนี่ยคิดราคาค่าสอนยังไงล่ะครับ
สอนส่วนตัวเนี่ยชั่วโมงละ500 บาทค่ะ
อ๋อ เจ้านายผมบอกว่าอยากให้คุณน้ำว้าเนี่ย มาช่วยสอน2 ชั่วโมงต่อวัน ไม่ทราบว่าคุณน้ำว้าสะดวกไหมครับ
อ๋อ สะดวกค่ะสะดวก ว่าแต่จะให้ฉันไปสอนที่ไหนล่ะคะ
ที่คอนโดเจ้านายผมเองครับ
อืม ค่ะ พรุ่งนี้เลยเหรอคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวรบกวนคุณอาร์ตนะคะ ช่วย add ไลน์มานะคะ แล้วก็ส่ง location คอนโดแล้วก็พร้อมรายละเอียดมาให้ฉันหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ Yes ในที่สุดเนี่ย ฉันก็ได้งานทำสักที
ทีนี้ทุกคนก็รู้ความจริงหมดแล้วนะครับ
เออ นี่ฉันเข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยเหรอ
ก็ใช่นะสินางกี้
แกนางกี้ แกทำให้ฉันกับลูกเข้าใจผิดกัน ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกข้อหาหมิ่นประมาท
ป้า นี่ป้าจะบ้าเหรอ ป้าจะแจ้งตำรวจจับฉันทำไม
ก็แกทบเป่าประกาศไปทั่ว ว่าลูกฉันเป็นเมียเช่าฝรั่ง ทั้งๆที่มันไม่ใช่ความจริง
คือ
What? What happened? What? This woman is the one who is going to be working for us.
Yes boss.
เอ้า บอสคุณจะไปไหนล่ะคะ คุณอาร์ต แล้วเรื่องสัมภาษณ์งานกับบอสใหญ่ล่ะคะ
เมื่อกี้บอสกระซิบบอกผมว่าเขาไม่ต้องการคนที่มองคนอื่นที่ภายนอกและไม่มีวิจารณญาณแบบคุณแล้วนะครับ โชคดีนะครับคุณกี้
เดี๋ยวสิคะคุณอาร์ต คุณอาร์ต เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฉันจะชวดงานเพราะความเข้าใจผิดของตัวเองเนี่ยนะ โอ๊ย จบกัน งานดีๆ เงินดีๆ โอ๊ย หายไปหมดเลย โอ๊ย